วันนี้ผมอยู่กับตัว Garmin R50 นะครับเป็น Launch Meter แล้วก็ Golf Simulator ที่ปีนี้ผมคิดว่าได้รับ ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ เหตุผลก็คือว่ามันมีสนามกอล์ฟในไทยให้เล่นนะครับ มีเยอะเหมือนกัน น่าจะมีเกือบครบ สนามดังๆที่ผมเห็นแล้วก็เคยโหลดมาเล่นแน่ๆ ก็น่าจะมีพวกตระกูลสยามเพนนีคลับนะครับที่อยู่แถวโซนพัทยามีหมด ใครอยากเล่นโอคอร์สเนี่ยก็มีโอคอร์สก็เป็นสนามที่ไว้แข่ง Honda LPGA ทุกปี นี่เป็นถังประมาณนี้ น้ำหนักก็ พอสมควร นะครับ หลายคนคงเคยเห็นแล้วแหละ หน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ประมาณนี้ โอ้โห นะครับ ก็วิธีการใช้งานไม่ยากครับ เราก็ตั้งเอาไว้ที่บริเวณแถวแถว หน้าลูกกอล์ฟ นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานไม่รู้มีแบตป่ะ ลองเปิดดู แล้วก็รอมันบูตแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้รีวิวกันให้เห็นเลยว่า มันใช้งานยากง่ายขนาดไหน เปิดปุ๊บก็ติดเลย เราก็กดมันก็มีหลายเมนูนะ ยกให้ดู มี practice ก็ไว้ซ้อมนะ มี play ก็ไว้ออกรอบนะครับ ต้องไปโหลดสนามนะ ต้องเสีย ค่า license เดือนละ 300 นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อทั้งปีก็ 3,000 ก็เหมือน ซื้อ 12 เดือน ซื้อ 10 เดือนแถม 2 เดือนนะครับ เพราะว่าเดือนละ 300 ถ้าทั้งปี 12 เดือนก็คิด 3,000 นี่ประมาณนี้ก็ไปโหลดเล่นดู นะครับ Connect เนี่ยไว้ Connect กับพวก Third Party ก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์ Simulator ก็ไม่ว่าจะเป็นพวก E6 GH Pro เนี่ยต่อได้หมด นะครับ ข้อดีก็คือว่าตัวนี้มันอาจจะ ซื้อแล้วมันจบเลย เพราะว่ามันสามารถ เสียบ HDMI ขึ้นโปรเจคเตอร์ได้ นะครับ แต่ว่าอาจจะภาพอาจจะไม่ได้คมชัดมาก เท่าเวลาใช้กับ PC นะครับ ก็ประหยัดค่าคอมพิวเตอร์ไป 1 เครื่อง นะครับ อ่ะลองเล่นดูเลยอันนี้เปิดแล้ว เราก็จะมา โหมด practice ก่อน นี่ นะเราก็เลือกว่าเราจะ practice ใน layout แบบไหน อันนี้เป็น driving range ก่อนแล้วกัน นะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะให้เซตนู่นเซตนี่ โอ้โห ใครเป็นเซตเนี่ย คนสุดท้ายระวังนิดนึงนะครับ เวลาที่เรา test แล้วมันไม่แม่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เราอาจต้องสังเกตนิดนึง ตอนเนี้ย คนใช้ล่าสุดเนี่ยเขาเซต elevation เป็น 1,035 เมตร ประมาณว่าผมคิดว่าเขาน่าจะไปแข่งขันที่เมืองนอกนะครับ เราก็อาจจะเซตเป็น เลเวลปกติ แต่เนื่องจากตอนนี้ผมอยู่สระบุรีก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันจะอยู่สูง แต่ว่าผมว่ามันอยู่สูงไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเซตเลเวลใหม่ เอาเซตเป็นกรุงเทพแล้วกัน กรุงเทพก็ใกล้ๆ ใกล้ๆศูนย์แหละ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เซต อุณหภูมิด้วย นี่หลายคนตกม้าตายนะครับ เวลาไปทดสอบพวก launch meter ครับ แล้วก็ไปทดสอบเทียบกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยตรงนี้มันระยะไม่ได้ไม่แม่น ไม่เท่าอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย หลายคนพลาดเพราะว่าไม่ได้เซตอุณหภูมิ ตอนนี้ 22 องศาตีสั้นแน่ๆนะครับ เพราะเมืองไทยไม่ 22 องศานี่อาจจะมีไม่กี่วันในรอบปีนะครับ ผมเซตเป็นอุณหภูมิปกติที่เราเจอกัน ที่เรามักจะ พบเจอ32 องศาแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมตีได้เลย Start Session พอ Start Session ปั๊บเนี่ย เราก็จะมาตั้ง alignment ผมก็ต้องมาเช็คก่อนว่าผมจะตีไปทางไหน นะครับ ใช้เหล็ก 6 แล้วกัน เราก็จะตีไป เนื่องจากพรมตรงนี้เป็นวงกลมมันจะอาจจะเซตยากนิดนึง ผมจะตีไปตรงที่โลโก้ รูปเนี้ยครับ รูป YouTube นะ เราเลือกเหล็กก่อน เลือกเป็นเหล็ก 6 แล้วก็ set target line อ่ะ set target line เนี่ย หลักการคือมันเอาลูกกอล์ฟ2ลูกมาวาง ผมจะพยายามวางให้2ลูกตรงนี้มัน เล็งไปแนวที่ผมจะตี ตอนนี้ผมจะไปตีไปที่ โลโก้ YouTube ผมก็ต้องบิดนิดนึง ให้มันตรงกว่านี้ แล้วก็ขยับตรงนี้เข้ามา อ่ะ อันนี้ได้ละ ขยับเครื่องนิดนึงให้มันแม่นขึ้น โอเค ให้เหลือประมาณสัก แถวแถวเลขศูนย์อะประมาณแถวแถว0 องศาประมาณนี้นะครับ อ่ะดู ตอนนี้ผมเซตเรียบร้อยแล้ว ก็คือลูกกอล์ฟสองลูกเนี่ย ผมลากเส้นตรงเนี่ยไปเป็น ลากเส้นตรงเนี่ยมันจะพุ่งไปหาตรง YouTube ตรงนี้ แล้วผมเซตให้เครื่องเนี่ยมันขนานกับตัวลูกกอล์ฟละ อันนี้คือพร้อมตีละ เราก็ save target alignment เรียบร้อย อันนี้พร้อมตีละ มาช็อตแรก เหล็ก 6 เวลาใช้งานเราก็จะวางลูกเดียวนะ ดูนะครับ มาดูกัน วิธีการก็คือว่ามันจะขึ้นมาว่าตำแหน่ง hitting zone อยู่ไหนเวลาเราวางลูกเข้ามาใกล้ๆ มันจะขึ้นเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ เราก็พยายามถ้าอยากให้แม่นยำสุดๆ ก็คือวางลูกไว้ประมาณตรงกลาง นะตรงกลาง ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ข้อมูลจะค่อนข้างแม่นยำนะครับ ลูกแรกออกขวา ลูกแรกออกขวาระยะขึ้นมา carry 119 ตามนั้นเพราะว่าผมตีไม่โดน เป็นช็อตแรกของวันยังไม่ warm เลย เหมือนไป shotgun แล้วแบบเจอหลุมแรกพาร์ 3เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ on ยากครับปกติระยะเหล็ก 6 ของผมจะอยู่ประมาณที่ ถ้าตีโดนๆก็จะอยู่แถวแถว180นะครับ อันนี้ได้149ถ้า tee off หลุมแรกพาร์ 3ก็ถ้ามีน้ำก็ตกน้ำเรียบร้อย อันนี้170ละระยะมาละ ตรงนี้ออกซ้ายนะครับ ตรงนี้ออกซ้าย carry 170อ่ะเดี๋ยวตีอีกช็อตหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวจะบรรยายว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้าง ลูกนี้โดนละ180แน่ๆอ่ะ183.7 อันนี้ก็เป็นระยะที่ผมใช้ประจำเวลาตีเหล็ก6นะครับถือว่าตัวนี้ใช้ทำระยะได้ไหมก็ทำได้ครับ ทำได้ก็ใกล้เคียงกับที่ผมตีอยู่อ่ะเรามาลองดูว่า มีค่าอะไรให้เราดูบ้าง วิธีการใช้งานมันก็จะเราสามารถเซตหน้าจอได้นะว่าเราอยากดูหน้าจอแบบไหน โดยการกดตรงนี้ครับ กดเป็นตรงที่มุมขวาล่างตรงนี้ครับ เราเลือกได้ว่าเราจะดูแบบไหนดูแบบ full screen นะ full screen ก็คือดูแต่ตัวเลข หรือเราจะสามารถเปลี่ยนก็ได้ว่าไอ้ full screen เนี่ยเราจะเซตเป็นอะไร เช่นเซตเป็นวิวสนามไดเซตเป็นอันนี้เซตเป็น ball impact ก่อน เซตเป็นข้อมูล ball data นะครับแล้วก็อาจจะเซตเป็น เราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ อันนี้เซตเป็นตัว ตอนที่ลูกเข้ากระทบนี่ ตอนที่หน้าไม้เดินทางเข้ามากระทบลูกนะครับว่ามันเข้ามา เป็นยังไงครับภาพอาจจะไม่ชัดมากแต่ว่าพอเห็นลางๆนะครับว่า เข้ามา หน้าไม้เข้ามา Impact ลักษณะไหนนะครับแล้วก็เราสามารถเซตเป็นเมนู สนามไดสนามไดน่าจะต้อง split จอนะ ถ้าเป็น split จอเนี่ยมันจะมีสนามได มีสนามไดแล้วก็มี เราอาจจะเลือกว่า ตรงด้านซ้ายเราจะดูอะไรด้านขวาจะดูอะไรเราสามารถ เขียนได้หมด นะครับเช่น ผมจะบอกว่าด้านซ้ายผมเป็นวิวสนามไดด้านขวาเนี่ยผมก็จะสามารถเลือกได้ว่า อยากดูค่าอะไรบ้างครับดูเป็น Data ดูเป็น Impact Video หรือว่าดูเป็นรูปตัวกราฟิกว่า เวลาโดนนี่โดนลูกตรงไหนเนี่ยประมาณนี้ นี่ นะครับซ้ายเป็นสนามไดขวาเนี่ยเซตได้3รูปแบบ อันที่1ก็คือ เป็น Data อย่างเดียว นะครับ ดู Data อันที่ 2 ก็คือ ดูเรื่องเกี่ยวกับกราฟิกว่าตีโดนตรงไหนอะไรยังไง Face to Path กับ Path เป็นยังไงนะครับ อันที่ 3 ก็คือดูวิดีโอตอนที่มัน Impact นี่ ตอนที่หน้าไม้เข้า Impact ดูได้ 3 อย่าง นี้ Data มีอะไรบ้าง Data ตรงนี้ผมเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนะ ถ้าพูดหมดเดี๋ยวบางคนที่ไม่รู้บางตัวอาจจะงง Data ที่สำคัญก็มี total distance total distance ก็คือระยะที่รวมวิ่งแล้ว แล้วก็ carry distance ก็คือระยะที่ลูกตกนะครับ มี ball speed มี club head speed มี angle of attack นะครับ มี club path แล้วก็มี club face นะครับ club face มี 2 อย่างนะครับ club face ปกติกับ face to path นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี launch angle นะครับ มุมเหินนะครับ spin rate นะครับ แล้วก็ launch direction นะครับ ทิศทางที่พุ่งลูกพุ่งออกซ้ายออกขวานะครับ มีตัว club speed มีแน่นอนนะครับ spin axis ก็คือว่าแกนหมุนของลูกกอล์ฟนะครับ มี backspin มี side spin นะครับ แล้วก็มี smash factor นะครับ อันนี้ข้อมูลหลักๆมีหมดเลย ก็สามารถใช้ซ้อมได้นะครับ เวลาซ้อมเราก็ตีไปแล้วก็ดูข้อมูลตามนี้ไป มันสามารถ create ได้นะครับว่าเราจะอยากดูข้อมูลอะไรก่อนหลังนะครับ โดยการเข้าไปตั้งนะครับว่าเราอยากดู เราอยากสวิตช์เนี่ยสมมุติว่าผมอยากรู้ระยะ carry ขึ้นมาก่อนปั๊บเนี่ยผมก็ไปกดที่ ball speed แล้วก็สวิตช์ตัว ball speed เนี่ยเป็นระยะ carry มันก็จะมีการสลับกันละ ผมก็จะเห็นระยะ carry ก่อนตัว ball speed นะครับ เราสามารถสลับสลับแล้วก็customize ตัว Data ที่เราอยากดูนะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองในการดูไม่เหมือนกันนะครับ แนะนำนะครับใครซื้อไปเนี่ยอยากให้ตั้งตัวนี้ไม่งั้นเราจะต้องเลื่อนดูเนี่ยผมว่ามันเมื่อยนะ ตีเสร็จเราต้องก้มก้มก้มกดดูเนี่ยผมว่ามันเมื่อย ก็หลักๆ จริง ๆ เราดูกันไม่กี่ค่าหรอก ก็เลือกค่าที่เรากำลังโฟกัสณจุดนั้นแล้วเราก็เซตให้มันอยู่ในหน้าเดียวหน้าหนึ่งมีสูงสุดได้ 8 ค่านะครับ ก็สามารถเซตกันเองได้ ตีตัวเหล็กเสร็จละ ผมจะลองตี driver ดู driver เฉลี่ยผมจะน่าจะ carry อยู่ประมาณแถวๆ200 230 240 ประมาณเนี้ย ถ้าโดนไม่เต็มก็อยู่ประมาณนี้แหละ ช็อตโดนๆผมก็ประมาณ 240 ไม่เกิน 250 นะ ช็อตไม่โดนก็อาจจะ 230 อันนี้คือระยะปกติผม Launch angle ต่ำไปได้ 172 เวลาที่เราใช้พวก launch meter เราจะต้องรู้นิดนึงว่า เราไม่ได้ตีโดนเต็มตลอดนะครับ เพราะนักกอล์ฟส่วนใหญ่มักจะจำระยะ maximum ของตัวเองแล้วเอาเป็นระยะเฉลี่ย นะครับ ระยะจริงๆก็คือ และจริงๆเราต้องดูตัวแปรประกอบไปด้วย อันนี้ผมรู้สึกแล้วผมโดน flight ball ต่ำไปยังไงก็ carry ไม่ไกลนะครับ มาละ 244 launch angle สูงขึ้น speed มากขึ้น speed มากขึ้น อันนี้สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่า ball speed 150 นี่ก็ระยะ carry 244 ทีนี้ตัวนี้เนี่ยครับ ถ้าเราอยากดูข้อมูลตัว Club Data ครับ มันจะต้องติดสติกเกอร์ ไม่งั้นมันไม่วัดให้ ต้องติดสติกเกอร์ที่หน้าไม้ อันนี้ยังไม่ติด มันเลยไม่ขึ้นตัว club head speed มาให้ เขาแถมมาให้ในซองอยู่ในกระเป๋าเนี่ยครับ ติดหนึ่งดวงบริเวณกลางไม้นะครับ ติดบริเวณตรงนี้ครับ ด้านบน กลางหน้าไม้ด้านบนนะครับ เราก็จะรู้ข้อมูลตัว Club Data ละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้อมูลนิดนึง เป็นตัว club head speed อ่ะเจอละ มาลูกที่ 3 carry จะถึง 250 ไหม ต้องเบ่งนิดนึงอ่ะถึงจะถึง 250 251.2 club speed 105 ประมาณนี้ถ้าผมเบ่งสุด club speed จะอยู่ประมาณ 105 ครับ ball speed 146 launch angle สูงขึ้น 17 spin อยู่ที่1,900อ๋อมีหน้าลูกนี้ถึงไปไกล ลูกนี้ก็คือ carry 251 ก็คือถ้าผมเบ่งเนี่ย club head speed จะอยู่ประมาณ 105 ครับ แล้วก็ carry distance ก็ 250 นะครับรวมวิ่งก็ประมาณ 270 นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ใช้ทำระยะได้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะใช้พวก launch meter ที่เอาไว้ใช้ทำกอล์ฟซิมเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มัน ค่อนข้างง่ายดีนะครับ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ถ้าเสียบตูดปั๊บเนี่ยมันขึ้นโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็ค่อนข้างครบ นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ผมมีบริการนะครับ ถ้าซื้อไปก็เดี๋ยวจะสอนใช้ข้อมูลตรงนี้ ให้ครบถ้วนนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรยังไงนะครับ